ไอศครีมยักษ์
โอเค
ไม่อยากกินอ่ะ
ไหน น้องแพมอยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ยเมืองขนมมันล้าลานตาเนี่ยมามีหาน้องแพมไม่เจอ ทุกคนช่วยมามีหาน้องแพมด้วยนั่นแล้วหลงอยู่ในเมืองขนมหวานนี่หรือเปล่า
โพนี่แพมมาแล้วค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ ร้านไอศครีมยักษ์ <laughs> จริงๆเขาชื่อร้าน Great and Grand นะคะ แต่เราเรียกกันว่าร้าน
ไอศครีมยักษ์
โอเค เอ้ยตามนะพี่กับน้องพายเข้าไปกันเล
วิมันมีโอริโอยักษ์
ย ไหน
แค่หลังคาก็โอริโอแล้ว
โอ้ใช่แค่หลังคาก็เป็นโอริโอแล้วนะคะทุกคน
มันไม่แล้วให้หนูไปยืนตรงนั้นไอศครีมมันจะหยดใส่หัวหนูไหมอ่ะ
อุ้ยลองดูเวลาลองดูเวลาโอ้ยเข้ามาก็ด้วยรสอุ้ยรสไอศครีมนี่เหมือนใน เอ็ม วี พี่ลิซ่าเลยไอศครีมชิลลี่ไอศครีมชิลลี่
ไอศครีมชิลชิลไอศครีมชิล
โอ้ยดู ห้องขายตั๋วเป็นวัฟเฟิล
ไอศครีม
จุงน้องด้วยลูกจุงน้องด้วย
ไอศครีมชิล
อ่า อ่า ค่าบัตรนะคะค่าบัตร ว้าว
นี่รู้มันไม่รู้คน
ว้าวว้าวว้าวว้า ว
ดูบนหัวมันมีสิคะ อู้ ไม่อยากกินอ่ะ
ไหน โอ้สตรอเบอรี่ ว้าวสุดยอดไปเลย
ไหนลองส่งลงไปข้างล่างสิ
อืม เป็นเมืองขนมน่ารักมากๆ
แล้วทางนั้นล่ะ
<laughs> ว้าว ได้แหละ <laughs> แต่มันไม่ลื่น <laughs> น้องพายอยากสไลด์ไหมครับ
โอ้แปลว่าติดรองเท้าหนู
เข็นช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นช่วยกันเข็นเออ เออ เออ อุ๊ย โอ้ โอ้ <laughs> เรามาเล่นซ่อนแอบในเมืองขนมหวานกันค่ะ เดี๋ยวมามีจะปิดอยู่ที่บ้านขนมปังผิงหลังนี้นะคะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจะหาแล้วนะ อยู่ไหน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 คะ อยู่ไหนคะ เออ อยู่ไหนนะโอ้โอ้มามีไม่มีสมาธิแล้วค่ะเพราะว่ามีแต่ขนมน่ากินน่ากินน่ากินจะหาน้องแพมเจอไหม อยู่ไหนนะ น้องแพม อยู่บนขนมเค้กนี่หรือเปล่า ฮึบ น้องแพม อยู่นี่หรือเปล่า ไม่มีแฮะ น้องแพมน้องแพมอยู่ไหน น้องแพมอยู่ไหน นั่นแล้วหลงอยู่ในเมืองขนมหวานนี่หรือเปล่า อยู่ไหนนะ อยู่ตรงคัพเค้กช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่อยู่แฮะ อยู่ไหนอ่ะ น้องแพมอยู่ไหนคะเนี่ยโอ้ยเมืองขนมมันละลานตาเนี่ยมามีหาน้องแพมไม่เจอทุกคนช่วยมามีหาน้องแพมด้วย น้องแพมอยู่ไหนนะ น้องแพมอยู่ไหนเนาะโอ้ยน้องแพมน้องมามีต้องรีบหานะเดี๋ยวเมืองไอติมจะละลายแล้วนะเนี่ย อ้าว ป้องน้องพาย <laughs> ไหนพี่แพมอยู่ไหนพาหม่าม้าไปหาพี่แพมหน่อย พาหม่าม้าไปหาพี่แพมหน่อยครับ ไหนพาหม่าม้าไปหาพี่แพมหน่อย พี่แพมอยู่ไหน พี่แพมอยู่ไหนอ้าวใครอะเห็นแวบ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  ใครอะใครอะพี่แพมหมอใครอะ ใครครับน้องพาย ป้องนะพีท อ้าวพี่แพมแอบอยู่ในบ้านสีชมพูนี่เองและแล้วเกม ซ่อนหาในเมืองขนมหวานของเราวันนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้ว น้องแพมเย้
กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ